คือกันเลยหนีบมื่อกัน
นี เอานี่ดังไอมอนบุ้ง เอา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  ปอตัวใหญ่ ปอ ปอเออนี่มือ ไอโดมอนได้จากตัวแล้ว ฮะ ได้จากตัวแล้ว ได้บอ ได้ตัวใหญ่บอ ขุดกระปูบรรยากาศยามแลง ทงให้ทงนากับศาลาน้อย ห่วย สวดซาดสวดซาด เอาใส่เบิ่งดู โอ้จะตัวใหญ่ๆ คุณนะ
ตัวน้อย
มีผักขะแยงอีก หอมบ่ดมมึงดู
เหมือนกินหน่อไม้อ่ะ
หอมกินหน่อไหม ผักขะแยงเคยกินบ่ผักขะแยงนะ
ไม่เคยเลย
ใส่แกงหน่อไม้เลย เดี๋ยวๆมาอีกแล้วเอ้า <laughs> คือถกมือแหงเด้ เดี๋ยวๆอืม เบิ่งนะเบิ่งนะ
นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาโยนขึ้นไว้
ตัวนี้
ยัดมันหนีบมือวะ ตัวนี้วะ ใส่มึงดู โอ้ ตัวใหญ่ได้ปูนา หากินยากได้หน่อยบอลเนาะ อยู่ตลาดบ่มีแล้วเนาะนี่เอากินเลย <laughs> เอากินเลยกินเลยเอา
ว้า
ไปเบิ่งอีกเอาไอไฮยีน่า มาแต่ใส่นี่เอาเอาเอา <laughs> ไฮยีน่า เบิ่งดูเบิ่งดู มันคืออยู่ตัวนำแบบนี้
กินเลย
โอ้เลิกได้นี่ตัวนี้
มันใส่ได้ไหม
เด้แล้วตัวนี้เด้มันหนีบมือเขาเด้
ตัวไหนจับมึงดู
ตัวนี้น้อยเด้มันหนีบมือเขา
จับมึงดู
บ่
เอาไปเฮ็ดอีหยังกิน
มันหนีบ
บ่
ไม่เคยกิน
ขุดรถแล้ว
กินแล้ว
ขุดเลยขุดเลยสิฮอดแล้ว เริ่มเมื่อยแล้วเนาะ เอาคู่ความมัน <laughs> อย่า
เกือบ
โอ้เลิกเลิกเลิกบ่ได้ง่ายดอก
แต่มันดีดี
ยังตื่นอยู่สุ คุณแม่ตู้กำมาทางคุณละ ไปไปเอาหน่อยแม่ตู้ไป ใส่เบิ่งดู
เห็นปะ
ถามแม่ตู้ดูได้หลายบ่ ขุดกระปูยามแลง
โต
ขุดขุด
นี่
สองตัว
ตามปูน้อย
ตัวพวกใหญ่ กระปูนะคุณนะไปแซ่บเด้อ มีหอย หอยอย่างอันนี้ไอ้มัน
ไม่นะ
หอยนะ ผักขะแยง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้ย คุณ
มีงูที่
ยามแลง ยามแลงบ้านเฮาเนาะไอ้มอนเนาะ วันพักผ่อนกับศาลาน้อยแคมนาเนาะ ไป
ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหยัง
เนาะดีกว่า
โอ้ยคือ ซอกมึง ใครแม่นตัวเฟืองเด้เด้เด้นาสิทัศน์ แม่นบ่นี่ ใครแม่นตัวเฟืองกัน ยุบลงนี่ก็สิเห็นหูมันหลายอยู่
เด้
จึกสับตีนไอมอนเลย โอ้ ขุดลงไปฮอดหูใหญ่เนาะจะต้องขุดทางนี้ดิ บ่แม่นออกไปพี่แล้ว
ยาน ปูออกไปอยู่นอกก็มั้ง
เอาหายแล้ว บ่มีจอย
เราเรียก
บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
มันปูออกมาอยู่ในตู้
งัดเอาเลย
บางเทื่อมันบ่มีก็มี
อืม
มันเป็นหู
เจ็บบ่มีซ้ำหูนี่ ไอ้มันก็ซอกเบิ่งหูมันมีบ่นี่ จึกๆอยู่พุ่นละ
เด้
เด้ได้หูนึงอยู่เทิงนี่เด้ บ่ได้ขุดว่ะ
เด้
ใส่
เด้
นี่ว่ะเออ <laughs> หัวตำกัน
เออ เด้นี่เด้
ใส่ แม่นแท้วะ
โมโห
เอ้าคือว่าเด้เด้
หนักกว่ามัน
น่าเชื่อเป็นหู ตัวบ่
บ่มีดอกพุ่นน่ะหูนึงน่ะ อันเด้ หูบ่ก็หลาย สองสามหู
มันเป็นว่ามัน
ขุดรถนะบ่เป็นหยัง ขุดรถ ขุดรถ โอ้ ถ้าได้นี่ตัวใหญ่ได้นี่ เหมือนขี้กระเดือน
หูอย่างอุ้ย
เอานั่งลง
ไส้เดือน
ขี้กระเดือน
เอามา
ขี้กระเดือนเว้าดู
ไส้เดือน
เด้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 
เดี๋ยวทันเดินโต
เอ อจับเอาดูไอ้มัน
อุ้ยมีสองตัว
ไอ้มันจับเอาดูเอามันสิลงหูนั้น
อ๋อ
ที
จอยแวบ
เว้าแล้ว จอยแบบ เว้าแล้ว โอ้ยหูบักเลิกบัดนี้ เจ้าก็ฮู้คำว่าจ้อยแวบเสียวะ อืม
ดี
ดีจับเอาเลยบัดนี้ เอาเป็นจังได
จับคู่ดักเลยคุณจับ
ช่วยกูดังแล้วจึงจับมันซิ
อ้าว
โอ้ตัวนี้ตัว
อ้านี่มือ
แล้ววางแผน
โอ้
ง่าย
หูใหญ่ต้องตัวใหญ่เด้เด้เด้นี่
คือกันเลยหนีบ่มือกัน
นี เอานี่ดังไอมอนบุ้ง เอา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  ปอตัวใหญ่ ปอ ปอเออนี่มือ โอ้โห
มือมือ
ไป
ทำแล้วไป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 
ไปเอาเอาหิ้วคู่ไหม
เอ้ ย
ไปก็บ่เอาคู่เว้ย
รถเราเอาปะ
ปูนี่ก็มีได้ไหมฮะ
โอ้โหมีตัวง่ายงามค่ะ
ไปครับบัดนี้ ไอ้มัน สรุปดูได้จากตัว เอามาเบิ้งเอามาเบิ้ง
แม่ทูนี่แมนบ่
มื้อนี้ได้จากตัว โอ้โหนี่แม่นบอกก็แม่นแล้วเนาะ
ใจ
นี่นะ
อุ้ยน้อยๆนึง
ตัวน้อยที่โอ้ยาเด้
น้อยๆนึงลูก เอาเอาไหม
โอ้
แหมโอ
ย้
น้อยก็เอารถนะ
อ้า
ไอ้มอนไอ้ไอ้ที่ถามเจ้า กระปูนี่มีจักขา
หกค่ะเจ็ดค่ะ แปด
แปดซะบ่ เบิ่งดูนับเบิ่งดู เอา
เจโล
บายบายสบายดีว่าสิโอ้กินบ่ได้ให้สุกก่อน ขอบใจเด้อว่าสิ ขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเด้อบ๊ายบายมื้อหน้าเจอกันเนาะว่าสิ
ขอบใจเด้อบ๊ายบา ย มื้อหน้าเจอกันบาย